สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอัดมีรถกระเช้านะฮะเป็นรถกระเช้าขนาด 12 เมตรนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถกระเช้าของยี่ห้อ TADANO นะฮะรุ่น AC121-2 นะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ปีค่อนข้างใหม่นะครับสังเกตนะครับว่าท้ายของเขาเนี่ยจะเริ่มเป็นท้ายมนแล้วนะครับแล้วก็พอเขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะเสียงเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะทำงานได้เงียบมากๆนะครับแล้วก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันนะครับนี่นะฮะเริ่มจากตะกร้าก่อนเลยนะครับนี่นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถควบคุมได้ทั้ง2จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างล่างนะฮะหรือว่าด้านบนกระเช้าเนี่ยก็สามารถควบคุมได้เช่นกันนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูแผงควบคุมด้านบนนะครับ แผงควบคุมตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยลองขับ test เรียบร้อยนะฮะระบบ safety เนี่ยใช้งานได้ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะสามารถเลือกคุมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบนกระเช้าหรือว่าด้านข้างของตัวรถก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับบูมนะครับสวยนะครับตัวนี้ก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามเช่นกันนะครับเนี่ยนะตีตา TADANO แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นรถกระเช้าที่เป็นตีนตะขาบนะฮะเป็นตีนตะขาบนะพวกนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใช้ในพื้นที่ที่เป็นลาดชันนะฮะหรือว่าเป็นในสวนผลไม้อะไรพวกนี้นะครับก็จะเหมาะมากๆนะครับเพราะว่าพวกตีนตะข่ายเนี่ยมันจะสามารถเกาะได้ดีกว่านะครับมันจะสร้าง balance ได้ดีกว่าพวกล้อยางทั่วไปด้วยนะครับเนี่ยนะฮะเป็นตีนตะขาบนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่อาจได้บอกไปว่าเขาสามารถควบคุมได้2จุดนะครับก็จะสามารถควบคุมตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะฮะจะมีปุ่มควบคุมด้านล่างด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นนะฮะเขาจะไม่ให้ด้านล่างเนี่ยสามารถควบคุมการเดินของเขาได้นะครับเพื่อเป็นการ safety เท้าของเรานะฮะ <laughs> ถ้าเกิดอยากจะเดินเนี่ยจะสามารถเดินได้แค่บนกระเช้าเท่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ยเดินไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับมีปุ่มควบคุมด้านล่างนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับปีผลิตของเขาเนี่ยจะเป็นรถกระเช้าปี 2008 นะครับ นี่นะฮะเขียนอยู่ตรงเพจด้านล่างตัวนี้นะครับเป็นปี 2008 นะครับก็จะเป็นปีที่ค่อนข้างใหม่นะครับเนี่ยนะสเปคท้ายมนนะครับทำงานได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเป็นสเปคแท็กยางนะครับแล้วก็ช่วงล่างของเขาเนี่ยก็สวยมากๆเช่นกันนะครับไม่มีรอยผุเลยนะครับเนี่ยนะเฟรมสวยไม่ผุเลยนะครับ เนี่ยนะสภาพสวยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันครับ เนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับ D1105 นะครับเป็นรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์มาสวยแห้งดีมากๆนะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็แห้งดีเช่นกันนะครับแห้งสวยดีเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัวรถกระเช้า AC121-2 คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถกระเช้า 12 เมตรคันนี้นะฮะหรือว่า TADANO นะฮะ AC121-2 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรจะขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดเลยนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานนะฮะแบบเต็มสูบนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะคันนี้นะครับก็มาสวยมากๆนะครับระบบ safety ต่างๆเนี่ยก็พร้อมใช้งานเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นะครับกับเจ้าตัว TADANO AC121-2 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ